สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับครูแวนวันนี้นะคะ ในวิชาสังคมศึกษา สำหรับพี่ป.6 ของเราวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนั้น นี่เลยจ้ะ ลักษณะสินค้าและบริการของไทยนะคะ จุดประสงค์ก็จะมี 1 2 3 ดังนี้ ก็ให้เราไปอ่านเองเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ โอเค มาพูดที่เรื่องของเรานะคะ โอ้ยอะไรใครคุยกับครูเสียงดังฟังชัด ช่างมันนะคะ มาเริ่มที่เรื่องของเราวันนี้นะคะ ทบทวนครั้งที่แล้วเนาะครูสอนเรื่องการเพิ่มมูลค่าในสินค้าและบริการมันก็จะมีทั้งหมด 7 ข้อดังนี้นะคะ ก็คืออันแรกก็คือ นี่เลย บรรจุภัณฑ์สวยงาม เรื่องการแปรรูปนะคะ การแปรรูปก็จะได้ เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า แล้วก็เพิ่มคุณสมบัติเด่นให้กับสินค้านำความถนัดของตัวเองมาสร้างสรรค์ในผลิตภัณฑ์สินค้า 5 นะคะ ความได้เปรียบมาผสมกับความรู้ 6 การให้บริการหลังการขาย แล้วก็สุดท้าย 7 การสร้างสรรค์คุณค่าลงไปในบริการ ทั้ง 7 ข้อเนี่ย มันก็จะเป็น วิธีในการเพิ่มมูลค่าในสินค้าแล้วก็บริการของเรานะจ๊ะ อันนี้ทบทวนนะจ๊ะ ในครั้งที่แล้วเนาะ มาดูนี่ซิ ก่อนอื่นเลยคำถาม ประเทศไทยของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ภูมิภาคคะ โอ้ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก แบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ภูมิภาค อันนี้คือการแบ่งแบบที่ 1 แบ่งตามลักษณะทางภูมิศาสตร์นะคะ และก็วิทยาศาสตร์เนี่ยจะแบ่งได้ 6 ภูมิภาค ก็คือมีภาคเหนือเนี่ยเขียวๆภาคเหนือ ภาคอีสาน ตรงนี้มันคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคตะวันตกอยู่ตรงไหน ตะวันตกอยู่ตรงนี้เลย สีเหลืองๆนะคะ ภาคกลาง ภาคกลางอยู่ไหนนี่ สีออก สีไข่ๆนูดๆเนี่ย ชมพูนูดเนี่ย แล้วก็ภาคตะวันออกอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ เขียวๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อันนี้มันฝั่งตะวันออกเนาะ อันนี้ฝั่งตะวันตก นี่ฝั่งเหนือ นี่ฝั่งใต้ และสุดท้ายภาคใต้ก็ต้องตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ 6 แบบที่เราเคยเรียนมานั่นแหละ ต่อมาการแบ่งแบบที่ 2 ก็คือจะแบ่งได้เป็น 7 ภูมิภาคนะคะ โดยเขาจะแบ่งซอยย่อยออกมาอีก นะคะ อันนี้จะเป็นการแบ่งเพื่อวัตถุประสงค์ทางอุตุนิยมวิทยาก็คือสภาพอากาศนะคะ ก็จะมีการแบ่งแยกภาคตะวันออกออกจากภาคกลางเนี่ย ภาคตะวันออกออกจากภาคกลาง และภาคใต้จะแบ่งเป็นใต้ฝั่งตะวันตก แล้วก็ใต้ฝั่งตะวันออกนี่ฝั่งตะวันตกสีออก ฟ้า เขียวอมฟ้า แล้วก็ฝั่งตะวันออกก็จะเป็นสีนี้ จังหวัดเพชรบุรีกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็จัดให้อยู่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งนี้เนาะ อันนี้ก็คือแบ่งตาม เพื่อ วัตถุประสงค์ทางอุตุนิยมวิทยาทางสภาพอากาศ นะคะ อันนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ต่อมาแบบที่3แบบ4ภูมิภาค4ภูมิภาคก็ง่ายๆเลย อันนี้เขาจะแบ่งตามลักษณะการแบ่งกลุ่มทางวัฒนธรรมนะคะ คือ แบ่งให้ภาคตะวันตกและภาคตะวันออก รวมอยู่ในภาคกลางนี่เห็นไหมเขารวมอยู่ในภาคกลาง แต่ว่า จังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรเพชรบูรณ์นครสวรรค์และก็อุทัยธานีเนี่ยจะอยู่กับภาคเหนือ ก็คือมีแบ่งเป็นเหนือใต้ตะวันออกไม่ใช่เหนือใต้กลางแล้วก็อีสานนะคะแบ่งเป็น4ภาคใหญ่ๆ อันนี้คือแบ่งตามลักษณะทางวัฒนธรรมเพราะว่าไอ้พวกตะวันตกกับตะวันออกเนี่ย ลักษณะทางวัฒนธรรมเขาจะคล้ายๆกับภาคกลางเขาเลยเอามารวมไว้กับภาคกลางเนาะ อันนี้คือแบ่ง แบบที่3ทีนี้ เห็นไหมเนี่ยแบ่งทางแบบแบ่งแบบที่3โอ๊ยอะไรเนี่ยวันนี้ฉันลิ้นพันลิ้นรัวละหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> รีบไปไหนอันนี้นะคะแบ่งเป็น4ภาค4ภูมิภาคก็คือภาคเหนือเนี่ยเขียวๆนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือเนี่ยตรงนี้สีเหลืองๆภาคกลางนี่ก็คือแบบออกชมพูออกไข่นูดๆแล้วก็ภาคใต้นะคะก็คือสีเขียวๆข้างล่างนี่อันนี้ก็คือแบ่งตาม ภูมิภาค ได้4ภูมิภาคก็คือแบ่งเพื่อแบ่งอะไรล่ะแบ่งแบบตามลักษณะทางวัฒนธรรม วันนี้ฉันพูดอะไรลิ้นรัวมาก <laughs> ทีนี้มาพูดถึงลักษณะสินค้านะคะและบริการทางภาคเหนืออันนี้ก็ดูจากภาพข้างหลังรู้เลยเนาะ ดอยสุเทพเนาะดอยตุงเนาะ นี่ลักษณะของทางภาคเหนือเห็นไหมภูมิประเทศของเขาจะเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นนะคะในการเพาะปลูกของเขาก็จะเนี่ยปลูกพืชแบบขั้นบันไดอันนี้ปลูกชาเนาะปลูกชาเลียบไปตาม ภูเขาแล้วก็ปลูกลำไยแต่บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็มีลำไยแต่ลักษณะของลำไยทางภาคเหนือกับภาคอีสานไม่เหมือนกันนะ ลำไยภาคเหนือจะแห้งแล้วก็หวานพอดีเม็ดจะเล็กไม่เหมือนบ้านเรามันจะเม็ดโตใช่ไหมแล้วก็จะน้ำเยอะ นี่เขาปลูกอะไรสตรอเบอรี่นะคะทางภาคเหนือก็จะมีการปลูกสตรอเบอรี่มานานแล้วนานหลายปีแล้วซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมันก็กลายเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะที่ทำรายได้แล้วเขาก็เนี่ยเอามาขายนะตามทะเลบัวแดงบ้านเราเนาะ มาจากภาคเหนือนั่นแหละเขามาขาย ตามบ้านเรานะคะเป็นพืชเศรษฐกิจของทางภาคเหนือเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อมาร่มบ่อสร้าง อุ๊ยแต่ฉันพูดเสียงนี้ทำไม <chuckles> ร่มบ่อสร้างนะคะ ก็คือเป็นร่มที่ใช้กระดาษสานะคะ แล้วก็ใช้โครงร่างจากไม้ไผ่ผลิตกันขึ้นมา เนี่ย สีพวกเหลืองๆเนี่ยคือกระดาษนะ ไม่ใช่พลาสติก ไม่ใช่ผ้า กระดาษสา เอาทากาวใส่โครงไม้ไผ่อ่อนๆนะคะ ซึ่งร่มบ่อสร้างเนี่ยก็แน่นอนแหละตามชื่อ เขาจะผลิตที่บ้านบ่อสร้างนะคะ ก็จะเป็นสินค้าขึ้นชื่อนะคะ เป็นสินค้าที่สร้างชื่อเสียงให้กับเชียงใหม่ นี่ เดี๋ยวเพิ่มเปลี่ยนสีปากกานิดนึง ต่อไปน้ำพริกหนุ่มกับเจ้า น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูนะคะ ครูชอบมากนะคะ น้ำพริกหนุ่มก็เหมือนแจ่วบักพริกบ้านเรานะคะ แจ่วบักพริกดิบนะคะ น้ำพริกหนุ่มเนี้ยก็เป็นอาหารพื้นบ้านทางภาคเหนือ แล้วก็รู้จักกันทั่วไปแหละนะคะ น้ำพริกหนุ่มเนี่ยคือการเอาพริกที่ยังดิบๆอยู่ หรือพริกหนุ่มนั่นเอง ยังเป็นหนุ่มเนี่ยมันยังไม่เฒ่าเด้ ยังไม่แก่นะคะ เอามาทำโดยใส่หอมใส่กระเทียมเอามาย่างเนาะ แล้วก็เอามาโขลกผสมกับเกลือน้ำปลา แล้วก็บ้านเราก็จะใส่ผงชูรสด้วยนะคะ เพราะจะได้อร่อยนะคะ ซึ่งรับประทานคู่กับอะไร แคบหมู เอาแคบหมูนี่คุยกิน โอ๊ย แซ่บหลาย เนาะ ต่อมาไส้อั่ว ไส้อั่วน่ากินมาก ดูไส้อั่วนะคะ ก็เป็นอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของทางภาคเหนือนะคะ ซึ่งคำว่าอั่วเนี่ย มันจะหมายถึงใส่ไส้ ปกติเนี่ยจะทำจากเนื้อหมูบดนะคะ ผสมกับพริกแห้ง กระเทียม แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ พวกข่าตะไคร้อะไรก็ว่าไป แล้วก็ตำๆๆๆๆผสมใส่ผงชูรสใส่อะไรให้มันอร่อยอะนะ แล้วก็กรอกลงไปในไส้อ่อนของหมูนะคะ แล้วก็เอาไปย่างให้สุก มันก็จะเรียกว่าไส้อั่วนะคะ กลิ่นเครื่องเทศก็จะเยอะหน่อย อร่อยมากนะจะกินกับข้าวเหนียวแซ่บลืมนะจ๊ะ ต่อไปผ้าม่อฮ่อม ผ้าม่อฮ่อม ลักษณะผ้าม่อฮ่อมก็จะเป็นสีเนี่ยเนาะ สีกรมท่า สีแบบอย่างเงี้ย ซึ่งม่อฮ่อมเนี่ยก็เป็นผ้าพื้นเมืองนะคะ ที่ทำจากผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินเข้มนะคะ ซึ่งสีน้ำเงินเข้มเนี่ยมาจากการย้อมด้วยต้นฮ่อมเนี่ย ต้นฮ่อม หม้อห้อมนะคะ คำที่เราเห็นเนี่ยหม้อห้อมเนี่ยเกิดจากการรวมคำว่าหม้อกับคำว่าห้อมเข้าด้วยกัน ซึ่งหม้อเนี่ยมันหมายถึงภาชนะ ภาชนะที่เอาไว้ต้มนั่นแหละ ต้มน้ำห้อมเนี่ย ห้อมเนี่ยก็คือพืชชนิดหนึ่งนะคะ มันจะเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับครามนะคะ ก็มาต้มให้สีมันออกน้ำใช่ไหม สีมันเป็นแบบ สีมันออกน้ำอะไรวะ <chuckles> น้ำมันออกสี น้ำมันออกสีเป็นสีออกครามๆน้ำเงินแบบนี้นะคะ ก็คือสีมะฮ่อม เขาก็เลยเรียกว่าม่อฮ่อม มันเป็นพืชเดียวกันกับตระกูลครามดังนั้นก็เลยให้สีเดียวกันนะคะ สีแบบออกน้ำเงินเข้ม น้ำเงินครามๆเนี่ย อันนี้ก็คือต่อมา นี่ มะฮอมเนาะ แล้วก็ต่อมาลักษณะสินค้าและบริการของภาคกลางภาคกลางจะวัดเยอะเห็นไหมดู สวยงาม วัดพระกงพระแก้ว วัดอะไรต่างๆนานาเยอะแยะ ซึ่งภูมิภาคของ ภูมิภาคอะไรล่ะ ภูมิประเทศของภาคกลางนะคะ ก็จะมีน้ำเยอะนะคะ เพราะว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยา มีน้ำอะไรหลายๆสายจากภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยไหลมารวมกัน น้ำเขาจะเยอะอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาก็จึงเหมาะแก่การเนี่ยไง ปลูกข้าว แล้วก็ ทำการประมง ทำการประมงนี่คือ หาสัตว์น้ำเนาะ แล้วก็ เนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ นี่ปลาสลิดบางบ่อนะคะ บางบ่อมีบางบ่อไม่มี <chuckles> ไม่ใช่ บางบ่อเนี่ยหมายถึงเป็นอำเภออำเภอหนึ่งนะคะ ของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ดูปลาสลิดข้างในก็จะยัดไข่ด้วย ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อเลย เขาจะเอาปลาสลิดเนี่ย มาตากแห้ง เขาบอกว่าปลาสลิดบางบ่อเนี่ยมันอร่อย นะคะ เนื้อจะแน่น แล้วก็ ไม่คาวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปลาสลิดมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันเนาะ มีการเอาปลาสลิดเนี่ยมาหมักเกลือ ซึ่งมันจะเป็นสูตรลับเฉพาะของ ปลาสลิดบางบ่อเลย ปลาสลิดมันก็เลยจะเค็มแบบกำลังดี ปลาแล่มๆไม่เค็มมาก เอาไปทอดแล้วจะกรอบอร่อยนะคะ เนื้อก็จะไม่ยุ่ยไม่แตก แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น ก็อย่างที่ว่าปลาสลิดมันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นแรงเลยแหละ กลิ่นแบบเฉพาะตัวของมัน ใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะคะ แต่ปลาสลิดบางบ่อกลิ่นไม่แรงแล้วก็อร่อยนะคะ อันนี้เป็นของขึ้นชื่อของภาคกลาง สมุทรปราการเนี่ย ต่อมาปลาทูแม่กลองหน้างอคอหักนะคะ หน้างอคอหักเห็นไหม เป็นลักษณะสำคัญของรสชาติ ของปลาทูแม่กลองคอเขาจะหักลง ซึ่งเป็นของดีของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ซึ่งปลาทูเนี่ยจะเนื้อแน่น แล้วมันก็จะมัน แน่นมันนะคะ จะใส่มาในเข่งหรือ เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใส่เข่งแล้วเขาจะใส่มาแบบถาดโฟม หรือว่าใส่มาใน กล่องพลาสติกนะคะ รสชาติเนี่ยมันจะแตกต่างกับปลาทูที่อื่นนะคะ มันจะหอม มันจะมัน มันจะแบบแน่น แล้วก็แบบมีเค็มนิดๆกำลังดี อุ๊ย อร่อยนะคะ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นของดีนะคะ ประจำจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเอง เป็นสุดยอดปลาทูแห่งเมืองไทย เนี่ย คักบ่ ต่อมาเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดนะคะ ใครเคยไปเที่ยวเกาะเกร็ด มันจะเป็นเกาะเกาะหนึ่งอยู่กลางน้ำเนาะ ซึ่ง เนี่ยเขาจะมีเครื่องปั้นดินเผา เครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดเนี่ยก็จะเป็นงานหัตถกรรมที่มันเก่าแก่มาก สืบทอดมาตั้งแต่นู่นบรรพบุรุษนะคะ ตั้งแต่สมัยมอญมาอยู่ประเทศไทยเนาะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ มอญเข้ามาอยู่ใหม่ๆเขาก็พามาทำเนี่ยเครื่องปั้นดินเผา ก็เลยเป็นแบบของดีของเกาะเกร็ดนะคะ ซึ่งเกาะเกร็ดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่ไม่เคลือบ เมื่อเผาสุกแล้วก็จะได้เนี่ยสีส้มอ่อนๆเนี่ย เขาต้องเอาไปเผาเนาะ มันถึงจะแบบว่าเกาะแน่น สีส้มอ่อนๆไปจนถึงสีแดง แล้วก็จะมีลวดลายที่มันเป็นเอกลักษณ์บ้านเราก็จะเป็นบ้านเชียงนะคะ ที่เกาะเกร็ดก็จะมีเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมาขนมหม้อแกงเมืองเพชร ขนมหม้อแกงอร่อยมากนะคะ ก็คือเป็นขนมที่ใช้ไข่ใช้แป้งแล้วก็กะทินะคะเป็นส่วนประกอบเอาไปนึ่งเนี่ยเอาไปใส่ถาดแล้วก็ไปนึ่งไปอบ ไม่ใช่นึ่งสิอบ ถ้านึ่งจะเป็นสังขยาเอาไปอบนะคะ ไปอบจนหน้าของขนมเนี่ยมีสีน้ำตาลทองคาราเมลแบบนี้นะ ซึ่งมันจะหวานมันจะหอมมันจะอร่อยมากเนี่ยหม้อแกงเมืองเพชรนะคะ ก็เลยเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีมีหน้าต่างๆ มีหน้าธรรมดาหน้างาหน้า อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าเม็ดอะไรนะแปะก๊วยเม็ดแปะก๊วยอร่อยนะคะชอบผู้เฒ่าก็สิเอามากินกับข้าว <laughs> ซื้อของหวานมากินกับข้าวคันเป็นบ้านเรา มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีน้ำตาลเพชรบุรีเนี่ยก็จะมีน้ำตาลเพราะว่า ต้นตาลเขาเยอะนะคะเพราะเขาปลูกเขามีการเพาะปลูก เขาก็เลยปลูกต้นตาลไว้เยอะ ค่ะก็เลยมีน้ำตาล ต่อมาภาคเราแล้วลักษณะสินค้าและบริการของภาคอีสานนะคะ ลักษณะของภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเป็นที่แอ่งอย่างนี้เนาะ ก็จะมีแอ่งสกลนครแอ่งโคราชภูมิภาคของภาคอีสานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งก็จะเหมาะแก่การเพาะปลูก ต่างๆเช่นปลูกข้าวนะคะเดี๋ยวนี้มันมีน้ำแล้วแต่ก่อนมันจะไม่มี แต่ก่อนจะแห้งแล้งมาก แต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีน้ำนะคะก็เลยจะมีการเพาะปลูกก็คือปลูกข้าวมีนาปีนาปังปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยเนาะแล้วที่สำคัญเลยนี่ไง จักสาน ไม่ใช่จักสานสิทอผ้า ทอผ้านะคะ อ๋อแน่นอนถ้าพูดถึงภาคอีสานก็ต้องคิดถึงปลาร้าหรือปลาแดกนะคะปลาแดกบ้านเรานะคะก็คือปลาที่เราหมักด้วยเกลือแล้วก็บางคนก็ใส่ข้าวคั่วใส่รำอะไรเนี่ย ลงไปปลาร้าก็จะเป็นภูมิปัญญาในการถนอมอาหารของบ้านเรานะคะซึ่งสืบทอดกันมานานแสนนานแล้ว เป็นแบบเครื่องปรุงหลักนะคะที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเอาไปใส่ อ่อมแกงนั่นแกงนี่ เนี่ยตำบักหุ่งใส่ปลาแดกหมดนะคะ ต่อมาผ้าไหมนะคะก็เป็นภูมิปัญญาหนึ่งที่สืบทอดกันมานานมากแล้วแหละก็มีทั้งแบบที่เป็นสีพื้นๆมีแบบ รูปต่างๆมีลวดลายต่างๆแล้วก็มีการมัดไหมมัดหมี่นะคะให้มันเป็นลวดลายนะคะซึ่งกระบวนการในการทำผ้าไหมเนี่ยก็จะเริ่มจากการเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะแล้วก็สาวไหมใช่ไหมย้อมสีไหมนะคะแล้วก็ทำลวดลาย เนี่ย ทำจนมาเป็น แบบนี้นะคะแล้วก็มาทอนะคะขึ้นรูปนะคะสวยงามขายได้ราคาแพง หมอนขิด โอ้ยนอนดี นอนหมอนแตกเนี่ยนะคะ นอนเข้าไปหมอนขิดนะคะ หมอนขิดเนี่ยก็เป็นงานหัตถกรรมนะคะ ที่คู่ชาวอีสานมาเนิ่นนานนะคะ บ้านใครไม่มีบ้างนี่หมอนทรงนี้นี่หมอนขิดนี่ ก็จะมีผ้าขิดนี่เห็นไหมลายขิดนี่ผ้าขิด ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักเลย เขาเลยเรียกว่าหมอนขิดนะคะ เขาก็จะมาเย็บเย็บเย็บแล้วก็เอานุ่นนะคะ ใส่เข้าไปข้างในใช่ไหมแล้วก็เย็บเย็บเย็บ ซึ่งก็ถือว่าเนี่ย ที่จริงก็ถือว่าผ้าขิดเนี่ยเป็นของสูงนะ จะใช้ในโอกาสที่เป็นมงคลนะคะ เช่นเอาไปเป็นแบบว่าแจกข้าวเห็นบ่งานแจกข้าวงานบุญเนาะจะมีหมอน หรือว่าเป็นเคียงสมมาเบ้ย <laughs> ผู้ใดสิแต่งงานก็สิมีเคียงสมมาได้ ก็จะมีหมอนเนี่ย หมอนขิดเนาะไปด้วย เขาจะไปใช้ในงานมงคลต่างๆ ขึ้นบ้านใหม่เนี่ยเห็นไหมก็ถือหมอนเดินรอบบ้านเนาะ อันเนี้ย เขาจะใช้หมอนขิดเขาไม่ใช้หมอนแบบว่า หมอนเพื่อสุขภาพนะ ไม่เอาเขาไม่ใช้ <laughs> เพราะว่าหมอนขิดจะเป็นมงคลนะคะต่อไปถ้าใครอยู่โคราชต้องรู้จักหมี่โคราชอร่อยมากหมี่โคราชนะคะเป็นอาหารประจำจังหวัดโคราชเลย นะคะ ก็จะคล้ายๆกับผัดไทยนี่แหละ แต่ว่า ซึ่งตัวแป้งเนี่ย จะทำจากแป้งข้าวเจ้านะคะเอาปลายข้าวเจ้าเนี่ยไปโม่เป็นแป้งแล้วก็ทำเป็นเส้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 น หมี่เนี่ยก็จะเหนียวนุ่มผัดแล้วก็ไม่เละมันไม่เละจริงๆนะแล้วก็อร่อยหอมนะคะแซ่บมักคู่กับมัก ต่อไปลักษณะสินค้าทางภาคใต้ภาคใต้น้องเน้งน้องแกละนะคนใต้นะคนใต้ คนใต้นะคะภาคใต้ก็จะมีลักษณะเป็น ภูเขาแล้วก็ทะเลเนาะอุ้ย <laughs> เป็นภูเขาถ้าเป็นทะเลนะคะเป็นอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาจะเหมาะกับนี่ไง ยางพาราแต่ก่อนมันจะปลูกแค่ภาคใต้นะเดี๋ยวนี้ลามมาถึงอีสานแล้วอีสานเขาเอาหมด เอาน้ำเขาหมดสตรอเบอรี่ก็เอามาปลูกเห็นปะ ยางก็เอามาปลูก เอาตามเขาหมด <laughs> ภาคเรา อ่ะภาคใต้ก็แต่ก่อนจะมีแต่ภาคใต้กรีดยางนะคะกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยนี่ใครเคยได้ยินเพลงนี้แล้วก็นี่มีผลไม้นะคะมังคุดทุเรียนแต่ก่อนก็จะอยู่แต่ภาคใต้นี่แหละแล้วก็มีแบบ การประมง นี่ต่อมาจักสานกระจูดกระจูดเนี่ยจะเป็นพืชทางภาคใต้นะคะถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็น กกผือแต่ภาคใต้จะเป็นกระจูดลักษณะคล้ายๆกันเป็นเหมือนหญ้าแล้วก็เอามาสานเนี่ย เขาก็จะสาน ขึ้นมาแต่เขาไม่ได้สานแบบส่วนมากเขาจะไม่ได้สานเป็นเสื่อเหมือนเราเขาจะสานเป็นแบบกระเป๋า กระเช้านะคะเนี่ยสานเป็นอย่างเงี้ย นะคะเป็นของ OTOP ที่แบบโด่งดังมากสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะ นี่ กระจูดเนาะก็คือหญ้าบ้านเรานี่ล่ะเหมือนกับแบบกกผือบ้านเรา ต่อมาแกงไตปลาแกงไตปลาก็เป็นอาหารหลัก อาหารเด่นอาหารที่แบบเลื่องชื่อของภาคใต้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ซึ่งไตปลาเนี่ยทำมาจากการเอากระเพาะปลาที่มีอยู่มากๆเยอะๆเนี่ยเช่นพุงปลานะคะเอามาหมักใส่เกลือหมักไว้คล้ายๆปลาแดกบ้านเราก็จะหมักไว้ ซึ่งถือเป็นการถนอมอาหารเหมือนกันนะคะพอหมักได้ที่ประมาณเดือนนึงเขาก็เอามาทำแกงใส่เนื้อปลาลงไปนะคะรสชาติมันก็จะเป็นเผ็ดๆเค็มๆ ภาคใต้เนี่ยอาหารก็จะเป็นออกเผ็ด เผ็ดเป็นหลักเลยเผ็ดเค็มแล้วก็ได้กลิ่นแบบ ความกลิ่นเครื่องเทศร้อนๆแรงๆแสบไส้ ต้องกินกับข้าว ต่อมาไข่เค็มไชยาโอ้เลื่องชื่อลือชาไข่เค็มไชยาเนี่ยเป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งชาวไชยาโบราณเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงเป็ดเกือบทุกบ้านเนาะแล้วไข่ก็เยอะไม่รู้จะทำอะไรเขาก็เลยเอาไข่มาทำไข่เค็มนะคะซึ่งไข่เค็มที่เนี่ย จะแตกต่างจากไข่เค็มที่อื่นนะคะจะได้ไข่ที่แบบไข่แดงเนี่ยสีแดงจัดนะคะรสชาติจะกลมกล่อมไม่เค็มมากแล้วก็อร่อยมันอร่อยจริงๆมันจะมันจะแบบไม่เค็มเท่าไหร่มันจะแบบนัวๆแซ่บมักหลายมีหยังครูบ่มักแหน่นี่ครูมักหมดตัวนี้ <laughs> ต่อมาการจักสานย่านลิเภาย่านลิเภาเนี่ยนะคะก็คือเป็นเครื่องจักสานประเภทหนึ่งนะคะจะสานด้วยย่านลิเภาก็จะเป็นพืชชนิดหนึ่งเหมือนกันจะเป็นพืชตระกูลเฟิร์นก็ลำต้นมันจะเหนียวชาวบ้านเนี่ยก็จะเอามาจักสานเป็นภาชนะต่างๆอันนี้คือกระเป๋าเนาะสวยมากนะคะ ผลิตที่ที่ผลิตที่สำคัญนะคะก็จะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช <laughs> นครศรีธรรมราชนะคะก็ปัจจุบันก็จะมีชื่อเสียงมากทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยฝรั่งชอบมากเพราะมันสวยมันวิจิตรเนาะ นี่ย่านลิเภาเนี่ยเห็นไหมต้นลักษณะจะเป็นคล้ายๆเฟิร์น ต่อมาแป้งสาคูใต้นะคะแป้งสาคูใต้ก็ได้มาจากต้นสาคูนั่นแหละซึ่งมันจะพบมากในภาคใต้มีลักษณะเป็นผงแป้ง เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้นะคะซึ่งเอามานิยมเนี่ยเอามาทำเป็น ขนม ขนมสาคูขนมปากหม้อลอดช่องนะคะเนื้อก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็หวาน มันแต่เดี๋ยวนี้บ้านเรามันจะมีแบบแป้งที่มันทำเลียนแบบเนาะแป้งทำเป็นเม็ดๆๆเม็ดสาคู เนี่ยต้นฉบับมันเป็นอย่างนี้ ของสาคูของจริงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกันเลยต้มเหมือนกันก็จะเหนียวๆหวานๆทีนี้มีกิจกรรมเป็นเกมนิดๆหน่อยๆให้เราดูนะ อ่ะให้ทายตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ดูซิขนมหม้อแกงเนี่ยมันมาจากภาคไหนอ่ะให้ทาย ถูกต้องค่ะภาคกลางนะคะเพชรบูรณ์นะคะ ใช่ไหมนั่นแหละขนมหม้อแกงนะคะอยู่ภาคกลางเนาะ เรียนไปแล้วเมื่อกี้ โอ้อันนี้ง่ายมากร่ม มาจากภาคไหน ภาค เหนือนะคะถูกต้องปรบมือให้ตัวเอง มงลงจ้ามงลงแล้วหนึ่งเนาะต่อมาแกงไตปลาเพิ่งพูดไปเลยอยู่ภาค ไม่แกงไตปลานะ แซ่บอร่อยร่อยร่อยจังหู้ ต่อมาปลาร้านะคะหรือปลาแดกนะคะอยู่ภาคอีสานนั่นเองนะจ๊ะว้ายตอบถูกทุกข้อเลยปรบมือ ให้ตัวเอง <laughs> เก่งมาก นี่ก็คือสรุปนะคะเห็นไหมสินค้าทางภาคเหนือก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยมีร่มมีน้ำพริกมี หม้อห้อมภาคอีสานก็จะมีผ้าไหมผ้าหมี่เนาะมีปลาร้ามีผัดหมี่โคราชนะคะ ภาคกลางมีอะไรบ้างปลาทูแม่กลองมีปากหม้อมีปลาสลิดบางบ่อเนาะมันก็มีเยอะกว่านี้แหละอันนี้ก็คือเป็นแบบเด่นๆ ภาคใต้ก็จะมีแกงไตปลาไข่เค็มไชยาแล้วก็ย่านลิเภานะคะอันนี้ก็คือเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มันเด่นๆนะคะทางแต่ละภาค เอ้าหมดแล้วนะคะนี่ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนของเราในวันนี้ เรื่องอะไร เรื่องลักษณะสินค้าและบริการของไทยนะคะที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยลักษณะสินค้าและบริการของไทยนะคะของเราเนี่ย จะมีทั้งหมด แบ่งตามภูมิภาคเนาะตามวัฒนธรรมได้4ภาคนะคะก็แต่ละภาคก็จะมีลักษณะของสินค้าที่แตกต่างกันไปตามภูมิภาคของภาคนั้นๆนะคะ โอเควันนี้ก็ไม่มีงานอะไรนะคะให้นักเรียนทบทวนนะคะบทเรียนที่เรียนมาแล้วกัน นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครั้งนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ